بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความเจริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการวันละหะดีษ ครับพี่น้องหลายครับในครั้งที่แล้ว หากใครได้ติดตามในตอนแรกที่เราพูดถึงรายการวันละหะดีษนั้น เราได้นำเสนอหะดีษที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในหลักการของศาสนา เป็นหะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องของนียะห์เรื่องของเจตนาซึ่งก็ยังไม่จบนะครับในวันนี้ก็จะเป็นช่วงที่สองที่จะต่อเนื่องจากการอธิบายหะดีษ นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของเจตนาหรือว่าเนียตที่ว่านี้นะครับ ซึ่ง ในรายการวันละหะดีษนะครับซึ่งในครั้งที่แล้วก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับในวันนี้ขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งว่าวันละหะดีษเนี่ยบางครั้ง ในช่วงเรื่องของการรับชมรับฟังตรงนี้เนี่ย บางหะดีษอาจจะใช้เวลาหลายตอน นะครับ หรือในบางตอนเนี่ยอาจจะ2หรือ3หะดีษอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความยาวของหะดีษแล้วก็ ความละเอียดหรือความสำคัญที่นักวิชาการจะเข้าในประเด็นเนี่ยนะครับ อินชาอัลลอฮ์เราก็จะดูตรงนั้นบางครั้งตอนหนึ่งอาจจะหะดีษหนึ่งอาจจะใช้หลายตอนหรือในตอนหนึ่งอาจจะพูด2หรือ3หะดีษที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับก็ขออนุญาตที่จะชี้แจงกับท่านพี่น้องตรงนี้ ครับพี่น้องหลายครับหะดีษที่ว่า หะดีษที่เกี่ยวกับเจตนาหรือเนียตนั้นซึ่งเราได้เคยบอกไปในครั้งที่แล้วนะครับวันนี้เราทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายงานจากอามีรุลมุอ์มินีนอบีฮัฟส์ก็คือท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้กล่าวว่า ฉันได้ยินท่านรอซูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนามันอามาลุบินนียาตแท้จริงการงานทั้งหลายขึ้นอยู่กับเจตนาวะอินนามาลิกุลลิมริอินมานาวา และแท้จริงสำหรับทุกคนนั้นคือสิ่งที่เขาได้มีเจตนาไว้ ฟะมันกานัตฮิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิดังนั้นผู้ใดที่การอพยพของเขา มีเจตนาเพื่อไปสู่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ ฟะฮิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิ ดังนั้นการอพยพของเขานั้นได้ไปสู่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ วะมันกานัตฮิจเราะตุฮูลิดุนยายุซีบุฮาอวิมรออะตินยันกิฮุฮา และผู้ใดที่การอพยพของเขาเพื่อโลกดุนยานี้ นะครับหรือเพื่อผู้หญิงที่เขาจะแต่งงานด้วย ฟะฮิจเราะตุฮุอิลามาฮาญะรออิลัยฮิดังนั้นการอพยพของเขานั้นไปสู่ที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ ครับอันนี้หรือหะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุมัลลอฮ์ ครับเราบอกไปแล้วว่าหะดีษบทนี้เนี่ยมีความสำคัญซึ่งนักวิชาการถือว่าเป็นหนึ่งใน2หรือ3หะดีษที่ในเรื่องศาสนานั้นก็จะอยู่ กับหะดีษ2หรือ3บทหนึ่งใน2หรือ3บทก็คือหะดีษที่อยู่กับเราก็คือเรื่องของเจตนาเพราะเจตนาเป็นสิ่งที่อยู่ภายในนะครับส่วนอีกหะดีษหนึ่งคือหะดีษของท่านหญิงไอชาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติภายนอกที่จะเป็นมาตรฐานหรือเป็นเครื่องวัดถ้าเป็นหะดีษของเนียดนี่ก็จะวัดทางด้านเจตนา ส่วนหะดีษของท่านหญิงไอชาก็จะวัดภายนอกก็คือในเรื่องของการกระทำว่าอยู่ในหลักการอยู่ในสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ ครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนามันอามาลุบินิยะแท้จริงการงานต่างๆนั้นอยู่กับเจตนา นั่นหมายความว่าอามัลหรือการปฏิบัตินั้นจะถูกต้องจะเสียหายจะเป็นที่ตอบรับหรือไม่เป็นที่ตอบรับนั้นก็คืออยู่กับเนียต ว่าเนียตนั้น ทำเนี่ยเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ถ้าไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮฺทำเพื่อสิ่งอื่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่รับหรือทำเพื่ออัลลอฮฺหรือทำเพื่อสิ่งอื่นเรียกว่าโอ้อวดหรือมีชิริกหรือว่ามีริยะเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่รับในสิ่งดังกล่าวอินชาอัลลอฮฺเราจะได้ชี้แจง ในประเด็นหรือในมัสอะละห์ที่จะพูดถึงว่าถ้าหากว่าทำอามันปฏิบัติการงานหนึ่งการงานใดแล้วมันมีริยะมีโอ้อวดเข้ามาเนี่ย ถามว่าการงานของเราจะใช้ได้หรือไม่อันนี้มีรายละเอียดที่นักวิชาการได้บอกไม่ได้หมายความว่าถ้ามีริยะมีการโอ้อวดเนี่ยมันจะเสียหายทั้งหมด นะครับแน่นอนริยะหรือโอ้อวดเนี่ยมันอันตรายแต่มันมาตอนไหนมันมาตั้งแต่แรกหรือมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาเนี่ยขจัดออกไปได้ไหมหรือปล่อยให้มันไปอยู่จนกระทั่งจบการปฏิบัติของเราอันนี้มีรายละเอียดที่นักวิชาการได้บอกอินชาอัลลอฮ์เราจะพูดถึง ประเด็นนี้เมื่อถึงไปถึงตรงนั้นนะครับ ครับพี่น้องหลายครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกต่อจะบอกว่าอินนามันอามาลุบินนิยาตแล้วเนี่ยว่าบอกว่าวะอินนามาลิกุลลิมริอินมานาวา และทุกๆคนนั้นจะได้ตามที่เขาได้นาวาตามที่เขาได้มีนียะห์มีเจตนาไว้ ก็หมายความว่าไงครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้พูดถึงสิ่ง เมื่อทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วเนี่ยเขามีเจตนาและเจตนาของเขาเนี่ยมันเป็นเจตนาที่ดีหรือไม่ ตอนต้นของหะดีษเนี่ยบอกว่า คนเราจะทำเนี่ยมันมีเจตนา แล้ว ช่วงที่สองของหะดีษเนี่ยบอกว่าเมื่อมีเจตนานะมันเป็นเจตนามันเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเจตนาดีก็ได้รับการตอบแทนที่ดีถ้าเจตนาไม่ดีเจตนาไม่ที่เป็นความชั่วร้ายต่างๆเนี่ย ก็จะได้รับการตอบแทนที่ไม่ดีตามเจตนาที่เขาเจตนาไว้หรืออาจจะเป็นเจตนาในเรื่องของมูบาห์ที่นักวิชาการได้บอกเป็นสิ่งที่อนุญาตอันนี้ก็ไม่ได้รับผลการตอบแทนและไม่ได้รับการลงโทษอันนี้เรียกว่ามูบาห์เป็นสิ่งที่อนุญาต ฉะนั้น ที่นบีบอกตอนต้นหรือช่วงแรกกับช่วงที่สองเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าที่นบีบอกอินนามันอามาลุบินนียะแท้จริงการงานต่างๆขึ้นอยู่กับเจตนาและนบีบอกว่าอินนามาลิกุลลิมริอินมานาวาและทุกๆคนนั้นจะได้ตามที่เขาเจตนา บางคนอาจจะมองว่าสองประโยคนี้เนี่ย อาจจะเป็นการติกรอสคือเป็นการกล่าวซ้ำ ซึ่งนักวิชาการมาอธิบายว่า ประโยคแรกกับประโยคที่สองนั้นไม่ได้เป็นการกล่าวซ้ำแต่มันมีความหมายเฉพาะกับประโยคที่นบีได้บอก นั่นหมายความว่า จุมละห์แรกหรือประโยคแรกเนี่ยเป็นการชี้เห็นว่า อามันนั้นจะดีหรือไม่ดี เป็นการพูดถึงอามัน ว่าจะเป็นที่ตอบรับหรือไม่เป็นที่ตอบรับดีหรือไม่ดีอันนี้พูดถึงอามัน ส่วนประโยคที่สองเนี่ยเป็นการชี้ถึงผลการตอบแทน ของผู้ที่ทำหรือว่าจะถูกลงโทษ ฉะนั้น อันแรกประโยคแรกเนี่ยพูดถึงอามัน ว่าดีหรือไม่ดีส่วนประโยคที่สองเนี่ย เป็นการพูดถึงผลบุญหรือว่าการลงโทษ ฉะนั้นสองอันนี้แต่นักวิชาการเนี่ยอธิบายก็มีความแตกต่างกันอยู่บ้างบางคนอาจจะบอกว่าอาจจะได้ยินบางคนอธิบายเป็นอย่างอื่นก็มีแต่ว่าบางคนก็บอกว่าซ้ำเลยแต่บางคนที่บอกว่าไม่ซ้ำเนี่ย ก็คือมนบีไม่ได้กล่าวซ้ำหรือความหมายไม่ได้เหมือนกันแรกนี่ก็มีการอธิบายที่อาจจะแตกต่างกันไปบ้างแต่ที่เราอธิบายตรงนี้ที่มีนักวิชาการอธิบายหมายถึงว่าประโยคแรกเนี่ยหมายถึงการงานที่จะเป็นที่ตอบรับหรือไม่เป็นที่ตอบรับ ส่วนอันที่สองหรือประโยคที่สองเนี่ยเป็นพูดถึงอะไรครับ ประโยคแรกเนี่ยการงานเนี่ยดีหรือไม่ดีส่วนประโยคที่สองเนี่ยพูดถึงผลบุญหรือการลงโทษก็เพราะมันขึ้นอยู่กับเจตนา นบีว่าและทุกๆคนจะได้ตามที่เขาเจตนาเขาเจตนาอย่างไรล่ะเมื่อเจตนาดีเขาก็ได้รับการตอบแทนที่ดีเขาเจตนาไม่ดีเขาก็ได้รับการตอบแทนที่ไม่ดี อันนี้คือมัสอะละห์หรือประเด็นแรกครับต่อมาเรามาดูมัสอะละห์ที่สองหรือประเด็นที่สองนี่ก็คืออันนียะห์ ที่เราบอกว่านียะห์หรือบ้านเราเรียกว่าเนียดเนี่ย มันหมายความว่าไงครับทางด้านภาษานี่คืออัลกอสดุอัลอาซีมะห์ คำว่า อันนียะห์ทางด้านภาษาเนี่ยก็คืออัลกอสดุอัลอาซีมะห์คือเป้าหมายเจตนานั่นแหละการตั้งใจ ส่วนด้านอิสติละห์หรือทางด้านบทบัญญัตินี่ก็คือ การมีเจตนาในการกระทำสิ่งหนึ่งหรืออามันหนึ่ง นะครับตะกอรุบันอิลัลลอฮ์ เป็นการสร้างความใกล้ชิดสร้างความรัก นะครับหรือให้เป็นที่รักณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังผลการตอบแทนจากพระองค์ ฉะนั้น คำว่านียะห์หรือเจตนาเนี่ย สำหรับนักวิชาการแล้วเนี่ยให้สองความหมาย ให้สองความหมาย หนึ่งนิยตุนมะมูลิละฮู นิยตุนมะมูลิละฮู เนียต ว่าทำอามันนั้นเพื่อใคร ก็อันนี้ก็แน่นอนจะต้องมีเนียดว่าทำเพื่อใครนักวิชาการจึง แยกนะครับเขาว่าเนียดหรือเจตนาเนี่ยออกเป็นสองความหมายหนึ่งนียตุนมะมูลีละฮู ที่ทำอามันเนี่ยนะเนียดเพื่อใคร ตอนนั้นจากตรงนี้เนี่ยก็เป็นการแยกระหว่างเป้าหมายหรือเจตนาของเขาว่าเขาทำเพื่ออัลลอฮ์ หรือทำเพื่อสิ่งอื่นหรืออัลลอฮ์ด้วยและก็สิ่งอื่นด้วย มันมีเจตนาอันนี้แน่นอนครับคนที่เจตนานี่จะรู้ ว่าที่เขาทำเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ เรียกว่าอิคลาสเนี่ยนะคอลิสเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์องเดียวใช่หรือไม่ หรือสิ่งอื่นเลยไม่มีอัลลอฮ์เลยตรงนี้ทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อมนุษย์ทำเพื่อคนอื่นอย่างเดียวเลยหรืออัลลอฮ์ด้วยแล้วก็ผู้อื่นด้วย อันนี้เนี่ย ถามว่าอันนี้เขาเรียกว่านิยะตุนมะมูลีละ แปลว่าเนียดหรือเจตนาเนี่ยทำเพื่อใคร นะครับฉะนั้น ในประเด็นนี้เนี่ยผู้ที่พูดประเด็นนี้เนี่ยก็จะเป็นนักวิชาการที่ให้ความสำคัญหรือเน้นในประเด็นของเรื่องของเป้าหมายเจตนาเรื่องของอีหม่าน ซึ่งในความหมายอันนี้เนี่ยก็เป็นความหมายโดยส่วนใหญ่นั่นแหละที่อัลกุรอานหรือซุนนะห์ของท่านนบีหรือคำพูดของซอฮาบะห์ชาวซะลัฟเนี่ยเขาจะพูดว่า ไอ้ที่ว่าเนียดเนี่ยนะมันหมายถึงว่าการเนียดอันนี้หรือเจตนาเนี่ยทำเพื่อใครอย่างเช่นที่อัลลอฮ์บอกว่ามิงกุมมัยยูริดุดุนยาวะมิงกุมมัยยูริดุลอาคิเราะห์จากพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยมีผู้ที่ต้องการดุนยาและจากผู้เจ้าทั้งหลายนั้นมีผู้ที่ต้องการอาคิเราะห์แสดงว่ามันมีเจตนาที่ไม่เหมือนกันบางคนต้องการดุนยาอัลลอฮ์บอกบางคนต้องการอาคิเราะห์ต้องการผลบุญต้องการการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออย่างเช่น ท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบบอกว่าลาอามัลลิมันลานิยะตะละฮูวะลาอัจรลิมันลา ฮิซบะตะละฮู นะ ท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าท่านอุมัรบอกว่าไม่ถือว่าเป็นการงานสำหรับคนที่ไม่มีเนียด เราบอกไปแล้วว่าทำอามันเนี่ยมันต้องมีเนียดมันต้องมีเจตนา ถ้าไม่มีเจตนานั้นแสดงว่าสติปัญญาเขามีปัญหา นั้นท่านอุมัรบอกว่าไม่ถือว่าเป็นการงานสำหรับคนที่ไม่มีเจตนาและไม่ถือว่าเป็นผลบุญสำหรับคนที่ไม่หวังในสิ่งดังกล่าว นะครับ ท่านยะฮยาอิบนุอบีกะซีรนะครับได้บอกว่าพวกทั้งหลายจงเรียนรู้ในเรื่องของเจตนา ฟะอินนะฮะอับละกุมินันอามันเพราะแท้จริงนั้นมันมีความลึกซึ้งกว่าการปฏิบัติ แปลว่าแน่นอนทำอามันเนี่ยมันก็ต้องมีเจตนาและสิ่งที่สำคัญกว่าการทำเนี่ยนะคือเจตนา เพราะเจตนาที่ดีมันก็จะนำไปสู่การกระทำที่ดีเจตนาที่ชั่วเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การกระทำที่ชั่วอย่างที่เราเห็นแหละ นะครับฉะนั้น ศึกษาทำความเข้าใจเรียนรู้เกี่ยวกับเจตนาเกี่ยวกับเนียดของเราเพราะเจตนานั้นอับละกุมินันอามันมันลึกซึ้งมันมีความละเอียดมันมีความสวยงามมากกว่าการไหนครับการปฏิบัติเพราะฉะนั้นเจตนามันต้องมาก่อน เจตนาตรงนี้มันมีความสำคัญที่มันจะบังคับหรือจะทำให้การงานของเราเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับและแน่นอนมันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกันบางทีเจตนาอาจจะอะไรครับ เจตนาเนี่ยไม่ดีนะภายนอกเนี่ยดีแต่ว่าเจตนาอาจจะไม่ดีก็มี ปฏิบัติเนี่ยดูทำเรียบร้อยแต่ข้างในเนี่ยเพื่อเป็นการโอ้อวดนั้นเนี่ยมันก็ต้องเยียวยารักษาสิ่งที่อยู่ข้างในตรงเนี้ยเป็นอันดับแรก ท่านซุฟยานอัสซารีนะได้บอกว่า ฉันเนี่ยไม่ได้เยียวยารักษาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยนะ ที่จะ เรียกว่าเป็นความลำบากสำหรับฉัน มากไปกว่าเนียดของฉัน แปลว่าเขาจะต้องต่อสู้กับเนียดของเขากับเจตนาของเขาในการที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยจะต้องต่อสู้ เพราะอะไรเขาบอกฟาอินนะฮะตะตะกอลละบุอะลัยเพราะเจตนาหรือเนียดของฉันเนี่ยมันก็พลิกไปพลิกมามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยขนาดว่าซุฟยานอัสซารีรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นนักหะดีษ นะครับเป็นนักฟิกตรงนี้เนี่ย ยังอะไรครับ เรียกว่าเป็นอุลามะ เป็นผู้ที่เรียกว่ามีความรู้ในกุรอานหะดีษซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ย แต่ก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยเรื่องเนียดเนี่ยฉันเนี่ยจะต้องเยียวยาจะต้องต่อสู้อย่างหนักเลย นะฉะนั้นเป็นการที่เห็นว่าเนี่ยเจตนามันมีความสำคัญฉะนั้นเราเนี่ยเจตนาของเรามันเปลี่ยนไปพลิกผันอยู่ตลอดเนี่ยนะครับฉะนั้นเราก็ต้อง พยายามที่จะเยียวยารักษาเจตนาของเราตรงนี้ อันนี้คือนียะตุลมะมูลีละ แปลว่าอะไรครับเจตนาเนี่ยทำเพื่อใคร อันนี้คืออันแรกนะครับส่วนอันที่สองนียะตุลอามันเจตนาทำอามัน ตอนแรกเนี่ยเป้าหมายเนี่ยทำเพื่อใคร อ้าวอันที่สองเนี่ยนียะตุลอามันเจตนาในการทำอามันทำการงานนั้นเนี่ยมีเจตนา อ้าวดูรายละเอียดที่นักวิชาการได้บอกก็หมายความว่าเป็นการตัมยีซุลอามันแยกอามันนะครับ ฉะนั้น การตอฮาเราะห์หรือการทำความสะอาดเนี่ยที่มันมีชนิดต่างๆเนี่ยนะมีประเภทต่างๆอย่างเช่นมีการยกหะดัษเล็กหะดัษใหญ่มีวูดุเนี่ยนะอาบน้ำละหมาดมีหะดัษใหญ่ก็มีพวกญะนาบะห์มีอาบน้ำเนื่องจากประจำเดือนหมดประจำเดือนหมดนิฟาสอะไรต่างๆอย่างเนี้ยหรือว่ามียูนุบมีญะนาบะห์เนี่ย นะครับสิ่งต่างๆนี้หรือว่าละหมาดหรือว่าซะกาตการถือศีลอดฮัจญ์เนี่ย อิบาดะห์ทั้งหลายเนี่ยจะต้องมีเจตนา และก็จะต้องมีเนียดมีเจตนาที่เจาะจงไปหากว่าอิบาดะห์นั้นเนี่ยมันมีหลายประเภท ยังไงอ่ะเอาง่ายๆถามว่าถ้าเราอาบน้ำเนี่ยอาบน้ำทั่วร่างกายเหมือนกันแต่ถ้าเราอาบน้ำเพราะว่ามันร้อนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดามันไม่ได้มีเรื่องของผลบุญ แต่ถ้าเราอาบน้ำเนื่องจากญะนาบะห์ อันนี้มันมีผลบุญเป็นอิบาดะห์ อาบน้ำเนื่องจากหมดประจำเดือนอาบน้ำเนื่องจากหมดนิฟาสเลือดเนื่องจากการคลอดบุตรเนี่ย เอาอันนี้มันเป็นผลบุญ มันจะต้องมีเนียดนะครับเจตนาต่างๆเหล่านี้ถ้าคนอาบน้ำ มีหะดัษใหญ่มีญะนาบะห์และไม่เนียดอาบน้ำยกหะดัษใหญ่หรือมีญะนาบะห์เนี่ยเนื่องจากมีญะนาบะห์ก็ถือว่ามายกหะดัษใหญ่ ก็ไม่ถือว่ายกหะดัษใหญ่อ้าวฉะนั้นนียตุลอามันเนียตที่จะทำงานเนี่ยหรือทำอามันเนี่ย ถ้าอาบน้ำทั่วร่างกายเหมือนกัน อาบน้ำทั่วร่างกายเนี่ยถ้าไม่มีในอาบน้ำละหมาดเนี่ยก็ถือว่าเนียตยกหะดัษใหญ่เนี่ยก็ถือว่ายกนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีน้ำละหมาด ในรูปแบบที่เราเรียนรู้ แต่ถ้ามีเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สมบูรณ์กว่าอยู่แล้วแต่ถ้าอาบน้ำทั่วร่างกายเรียกว่าอิจซะแปลว่าใช้ได้ นั้นถ้าอาบน้ำทั่วร่างกายเหมือนกันแต่ว่ามันร้อนก็อาบหรือให้ร่างกายสะอาดอันนี้ไม่มีผล ในเรื่องของอิบาดะห์ แต่ถ้าอาบเพื่อยกหะดัษใหญ่หรือมีจนาบะห์อันนี้เป็นเรื่องของอิบาดะห์มีเป็นผลบุญฉะนั้นเนี่ยนียตุนอามันจะต้องแยก นะครับฉะนั้นนี่คือเรื่องการอาบน้ำอ้าวเรื่องของการละหมาดเรื่องการละหมาดเนี่ย ถ้าหากว่า เป็นละหมาดที่เป็นฟัรดูหรือละหมาดซุนนะห์ที่เจาะจง ละหมาดดูฮาละหมาดซุนนะห์ก่อนละหมาดวิเตรละหมาดวิเตรละหมาดซุนนะห์หลังวุดุหลังอาบน้ำละหมาดละหมาดวิเตรละหมาดยามค่ำคืน ละหมาดต่างๆเหล่านี้เรียกว่าเป็นละหมาดที่เจาะจง หรือละหมาดฟัรดู5เวลาละหมาดต่างๆเหล่านี้เป็นละหมาดที่เจาะจงจะต้องมีเจตนา มีเจตนาครับว่าจะละหมาดอะไร แต่ถ้าเป็นนัฟลุนมุตลัก แปลว่าละหมาดซุนนะห์ทั่วไป อันนี้เพียงมีแค่เจตนาละหมาดก็ถือว่าใช้ได้ อย่างเช่นก่อนละหมาดวันศุกร์เนี่ยถ้าหากว่าไปเร็ว หรือมีเวลาสักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงเนี่ยก่อนอิหม่ามจะขึ้นบนมินบัรก่อนเขาเตะจะขึ้นบนมินบัรก็สามารถทีละหมาดทีละสองทีละสองจะละหมาดไป20แล้วก็30 40ก็ทำได้ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้กระทำได้ นะฉะนั้นใครไปเร็วก็ละหมาดถ้าละเนียดตรงนี้ก็คือเป็นเนียดนัฟลุนมุตลักเป็นละหมาดซุนนะห์ทั่วไปไม่เจาะจงละหมาดทีละสองให้สลามสองให้สลามจนกระทั่งอิหม่ามขึ้นบนมินบัรหรือเขาเตะขึ้นบนมินบัร ตรงนี้ไม่ต้องเจตนาว่าเป็นเจาะจงอะไรเป็นละหมาดนัฟลุนมุตลักเป็นนัฟที่ไม่เจาะจง แต่ถ้าเป็นฟัรดูหรือละหมาดซุนนะห์ก่อนหลังฟัรดูละหมาดดูฮาละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดหลังอันนั้นละหมาดอันนี้จะต้องมีเนียตว่าจะละหมาดอะไร ก็ต้องมีเนียตมีเจตนาเนี่ยนียตุลอามันแยกหรือมีเนียตที่จะทำอามัน แยกระหว่างอามันที่เป็นซุนนะห์กับฟัรดูอันนี้ก็ต้องมีเนียต ระหว่างฟัรดูกับฟัรดูนี่ก็ต้องมีเนียตว่าละหมาดซุฮุรละหมาดอาซัรละหมาดมักริบละหมาดอิชา เช่นเดียวกัน เนียตระหว่างที่เป็นสิ่งที่เป็นฟัรดูหรือเป็นซุนนะห์ที่เจาะจง กับสิ่งที่ไม่เจาะจงที่เราได้บอกไปแล้วอย่างเช่นละหมาดนัฟลุนมุตลักละหมาดทั่วไปอย่างนี้เป็นต้นเช่นเดียวกัน การจ่ายบริจาคบางทีเป็นซอดากอฮ์ บางทีจ่ายออกไปเหมือนกันแต่เป็นหนี้อันนี้ต้องเนียตว่าใช้หนี้ จ่ายออกไปเหมือนกันแต่อันนี้เป็นซะกาตบางทีจ่ายไป 2,000 บาทเนี่ย 2,000 บาทนี้ 2,000 อะไร 2,000 นี้อาจจะเป็นซะกาต 2,000 นี้อาจจะใช้หนี้ 2,000 นี้อาจจะเป็นซอดากอ 2,000 นี้อาจจะเป็นฮีบะห์ เป็นสิ่งที่ให้อันนี้อาจจะเป็นฮะดียะห์ มันมีเจตนามีรูปแบบของมันเนี่ยนิยะตุลอามันเราทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีเนียต ว่าเราเนี่ยทำไปเพราะเราถ้าเรามองภายนอกอย่างเดียวเนี่ยจ่าย 2,000 อาจจะซะกาตก็ได้อาจจะใช้หนี้ก็ได้อาจจะซอดากอก็ได้ อาจจะเป็นอย่างอื่นเป็นฮีบะห์เป็นของให้เป็นฮะดียะห์เป็นของขวัญ นั้นตรงนี้เนี่ยก็มีเจตนา ฉะนั้นจากตรงนี้ครับนิยะตุลอามันเป็นการแยกอะไรครับนิยะตุลอามันในเรื่องของนิยะห์หรือเจตนาเรื่องของการปฏิบัติ จากสิ่งที่เป็นชนิดต่างๆตอฮาเราะห์อาบน้ำละหมาดหรือว่ายกหะดัสก็ต้องเนียตว่ายกหะดัสอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะไม่ใช่เป็นการเพียงอาบน้ำดูอันที่สอง อันนี้ก็จะเข้าตรงที่เราบอกไปในประเด็นแรกเหมือนกันก็คือตัมยีซุลอิบาดะห์อานิลอาดะห์ แยกระหว่างอิบาดะห์ออกจากอาดะห์ แยกจากอิบาดะห์กับสิ่งที่เป็นการปฏิบัติปกติธรรมดาทั่วไป อย่างเช่นอาบน้ำเห็นชัดเจนอาบน้ำเพื่อความสะอาดอาบน้ำเพราะมันร้อน อันนี้คือทั่วไปอันนี้อาดะห์เรียกอาดะห์อิบาดะห์นะครับก็คือเกิดจากการมีหะดัษใหญ่อย่างเช่นมีญานาบะห์ หรืออาบน้ำเนื่องจากวันศุกร์ ส่วนอุลามะส่วนใหญ่ถือว่าไม่ใช่วาญิบแต่เป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์นักวิชาการบางท่านเห็นว่าอาบน้ำเนื่องจากวันศุกร์หรือจะไปละหมาดวันศุกร์เนี่ยเป็นวาญิบจะต้องอาบนะครับอันนี้ก็มีนักวิชาการเห็นไม่ตรงกันเอาละถ้าบอกว่า เห็นกับทัศนะนักวิชาการส่วนใหญ่ตรงนี้ก็ส่งเสริมให้กระทำก็ถือว่าเป็นภาคผลนะครับหรือจะเป็นวาญิบก็ตามอันนี้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ปฏิบัติอาบน้ำไม่หยัด อาบน้ำตรงนี้ถามว่าตรงนี้ต้องแยกหมดแหละอาบน้ำยานาบะอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ของเราอาบน้ำมาหยัดอาบน้ำ ที่ส่งเสริมอย่างเช่นในวันศุกร์ นะครับก็ต้องแยกจากอาบน้ำทั่วไปที่ร้อนหรือว่าต้องการทำความสะอาด อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นมันก็จะเกิดการแยกและระหว่างการที่เรานั้นได้อะไรทำกิจการหรืออามันของเราเนี่ยจากสิ่งที่ผ่านมาจากสิ่งที่เป็นอิบาดะห์กับอิบาดะห์อาจจะต้องมีเนียตเจาะจงไม่เจาะจงได้บอกไปแล้ว แยกระหว่างอิบาดะห์กับอาดะห์แยกระหว่างสิ่งที่เป็นอิบาดะห์การปฏิบัติ ที่เป็นผลบุญหรือว่าเป็นการอิบาดะห์กับสิ่งที่เป็นอาดะห์กับสิ่งที่ปฏิบัติทั่วไป ฉะนั้นนักวิชาการจึงบอกว่า อิบาดะห์ ของคนที่เรียกว่าไม่ระวังไม่ค่อยสนใจเนี่ยนะจริงๆมันเป็นอิบาดะห์มันกลายเป็นเรื่องของอาดะห์ อาดะห์ของคนที่ เขาเรียกอะห์ลุนยากอซอกับคนที่ระวังกับคนที่คอยมีเจตนาอยู่ตลอดเนี่ย อาดะห์ของเขาเนี่ยเป็นอิบาดะห์ ยังไงครับบางคนเนี่ยทำอิบาดะห์แต่มันลืมหมายถึงว่า ทำเป็นปกติเราอาบน้ำก็อาบน้ำละหมาด ละหมาดไปสี่รอกอาดก็สี่รอกอาดแต่ว่าเจตนาของเรา หรือว่าหลังจากละหมาดแล้วมีซิกรุลลอฮ์ก็ซิกรุลลอฮ์ แต่เจตนาที่จะอยู่กับการซิกรุลลอฮ์มันอาจจะน้อยหรือแทบจะไม่ได้มี ไอตอนแรกเนี่ยมันมีเจตนาแต่ตอนไปนี่ใจมันก็ลอย ฉะนั้นเนี่ย อิบาดะห์ของคนที่อะไรครับของคนที่ เขาจิตใจไม่ได้อยู่การทำอามัลของเขาเนี่ยมันก็เป็นอาดะห์กลายเป็นเรื่องปกติแต่เรื่องปกติของคนที่เขาระวังเขามีเจตนาเนี่ยนะก็จะเป็นอิบาดะห์ยังไงอะเรื่องอาดะห์ทั่วไปเช่นการกินการดื่ม คนหนึ่งเนี่ยกินดื่มเนี่ย ปกติการกินการดื่มเป็นเรื่องมุบาห์ เป็นเรื่องอนุญาตเป็นเรื่องทั่วไป นะครับแต่พอเรากินดื่มตรงนี้เนี่ยเพื่อให้มีกำลังในการที่จะทำอิบาดะห์มีกำลังในการซิกรุลลอฮ์มีกำลังในการ ทำอิบาดะห์เช่นการอ่านกุรอานเช่นการละหมาดหรือรีบนอนคนเราเนี่ยนอน เพราะง่วงอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่คนนึงอะไรมันง่วงนอนเนี่ยแต่ว่ามีเจตนาว่า รีบนอนเนี่ยจะได้มีกำลังขึ้นมาตื่นละหมาดตะฮัจญุดได้ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะละหมาดซุโบฮ์กับให้ทันเวลาหรือร่วมละหมาดญะมาอะห์ตรงเนี้ยเนี่ยจากการกินการดื่มหรือการนอนที่เป็นเรื่องปกติเนี่ยให้เป็นอิบาดะห์ถามว่าตรงนี้ได้ผลบุญไหมได้ครับ เพราะเขามีเจตนาว่ากินดื่มตรงนี้เพื่อให้มีกำลังวังชาในการทำอิบาดะห์นอนตรงนี้เนี่ยเพื่อให้มีความมีกำลังวังชาในการที่จะลุกขึ้นมาในยามค่ำคืน กลายเป็นว่าการนอนของเขาเนี่ยเป็นอิบาดะห์ฉะนั้นคนที่มีความรู้คนที่รู้ตรงนี้เนี่ยความสำคัญของเนียตเนี่ยก็จะทำให้กิจการของเขาในชีวิตของเขาเนี่ยเป็นอิบาดะห์ไปหมดเลยเพราะเขาจะเนียต ว่าเนียตทำตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หวังจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฉะนั้น จากตรงนี้เนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับในเรื่องของเนียตและในการแยกเนียตตรงนี้นั้นเป้าหมายสำคัญเนี่ยอยู่กับมะกอซิดหรือมักซอดก็คือเป้าหมายนั้นจึงเป็นกฎกออิดะห์ทางด้านฟิกเนี่ยที่บอกว่าอัลอุมูริบิมะกอซิดีฮะอัลอุมูรุบิมะกอซิดีฮะเป้าหมายกิจการต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับมะกอซิดอยู่กับเป้าหมายของมันดูเป้าหมายเป็นหลัก บางครั้งภายนอกเนี่ยอาจจะไม่รู้ แต่ว่าให้ดูว่าเจตนาของเขาเนี่ย มันเป็นอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เรานั้นจะต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจกับเนียตหรือเจตนาของเราซึ่งเราได้บอกไปแล้วว่าหะดีษเนี่ยมีความละเอียดซึ่งนักวิชาการได้อธิบายอย่างละเอียดหรือว่าอย่างนานโดยเฉพาะท่านอิบนุรอญับเราะฮิมุลลอฮ์ในญามิอุลูมีวัลฮิกัมนะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเราจะมาดูในมัสอาละห์หรือประเด็นที่3ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟะมันกานัตฮิจเราะตุฮุอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิฟะฮิจเราะตุฮุอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิ ใครที่การฮิจเราะห์ของเขาไปเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลเนี่ย นะครับเพื่อรอซูลของพระองค์ในการฮิจเราะห์ของเขาก็เพื่ออัลลอฮ์ นะครับหรือยังไปยังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ตรงนี้หมายความว่าอย่างไรตรงนี้มันมีความสำคัญอย่างไรกับที่ท่านนบีได้พูดมาตอนต้นของหะดีษแล้วนบีเนี่ยตรงนี้นบียกตัวอย่างให้เห็นภาพ ถึงเจตนาเลยว่าใครที่ฮิจเราะห์ไปเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยการฮิจเราะห์ของเขาก็เพื่ออัลลอฮ์และรอซูล นะครับส่วนใครฮิจเราะห์ไปอพยพไปเนี่ย เพื่อดุนยาหรือเพื่อผู้หญิงที่แต่งงานด้วยเนี่ย เขาก็ได้ตามที่เขาต้องการตรงนั้นแหละนะครับอินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้มาอธิบายในต่อจากครั้งนี้ก็เป็นมัสอะละห์หรือประเด็นที่3ที่เราจะอธิบายต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็พบกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้รายการวะละหะดีษพบกับพี่น้องได้กับเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์